คือบอลไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อร้านหนึ่งมาที่บอลบอกเลยนะครับไม่ธรรมดา
เพราะนอก
จากเขาจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแบบสายพานแล้วนะคะยังมีเซตปากหม้อ
เขา
ดี ไอ วาย ให้เราทำเองแบบนี้ด้วยใช่แล้วครับวันนี้บอลจะพาทุกคนไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย้อนยุคเนี้ยบอลพาทุกคนมาที่สาขาพุทธบูชาร้านเนี้ยเพื่อนบอลป้ายยามานะครับเพราะนางบอกว่าอร่อยมากตัวปากหม้อเขามีหลากหลายสีเลยนะครับนอกจากสีขาวแล้วก็มีสีนี้แหละที่บอลชอบสายพานตัวนี้เราสามารถหยิบเองได้เลยแบบนี้เขาจานละแค่สิบสี่บาทนะครับและมีทั้งหมดสิบไส้นี่ครับทุกคนที่บอลจัดมาวันนี้บอกเลยว่าเยอะสุดของร้านนี้นะครับอยู่ตรงน้ำซุปต้มยำน้ำข้นเมนูเนี้ยเขาจะเป็นเมนูต้มยำน้ำข้นนะครับที่ด้านบน
และ อัน ซึ่ง อย่าง และ เห็น และ ที่เด็ด อย่าง
on top ด้วยหมูทอดกรอบซุปเขาจะมีความเข้มข้นนะครับหอมเครื่องต้มยำสีต้มยำไหมครับเขาจะมีความนัวจากน้ำพริกเผาแล้วก็นมด้วยนะเจ้าสิ่งเนี้ยเกิดมาว่าเพิ่งเคยกินเลยนะครับกับน้องไข่มังกรนอกเขาจะเป็นหมูบะช่อนะครับส่วนด้านในก็จะเป็นไข่ต้มยำมะตูม
ส่วน เห็น และ ที่ด้าน
on top มาในเมนูต้มยำไข่ลาวาหมูเด้งตัวเส้นอันนี้นะครับเราสามารถ
อุ้ม ส่วน
custom เอาเองได้เลยช็อตนี้ไปบอกเลยมีไงล่ะสองชามเนี้ยก็จะเป็นพวกเมนูเกาเหลาสั่งมาทางเกาเหลาต้มยำน้ำข้นส่วนน้องปากหม้อตัวนี้นะครับก็หยิบสายพานมาแป้งปากหม้อร้านนี้นะครับเขาจะมีความเหนียวนุ่มบางแล้วก็ไส้แน่นอร่อยมากจน
เจอ ส่วน บอล ส่วน